สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซมเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube ที่ผมจะได้นำเสนอ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิม และพระคณาจารย์ในสายลูกศิษย์ของท่าน รวมทั้งพระคณาจารย์ในจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะได้นำเอา วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นประเภทรูปถ่ายรุ่นแรกที่หลวงพ่อเดิมท่านสร้างไว้ในราวปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ก็ประมาณร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับแล้วก็จะได้นำเอามีดสาริกาขนาดเล็กนะครับ มาให้กับพี่น้อง ได้ชมนะครับเพราะว่าลักษณะมีดสาริกาเนี่ยพบเจอยากนะ พบเจอยากมีดหลวงพ่อเดิมนั้นพบเจอได้ยากนะครับพบเจอได้ยาก วันนี้ผมก็จะได้นำมามาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวพี่น้องก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาชมใหม่ๆพี่น้องที่เข้ามาชมกันอยู่เป็นประจำประจำนะครับอยากจะพูดคุยกับผมก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับ อ่าเราเข้าสู่เรื่องราวนะครับ วัตถุมงคลสองชิ้นเนี่ยผมได้มาจากสองที่นะครับภาพถ่ายเนี่ยเป็นของตระกูลลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับ อ่าซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดหลวงพ่อเดิมนะครับ อ่อนกว่าหลวงพ่อเดิมประมาณสักสิบสี่ปีเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยอ่อนกว่าหลวงพ่อเดิมสิบสี่ปีเท่านั้นเองลูกศิษย์ท่านนี้นะ แล้วก็อยู่กับหลวงพ่อเดิมมานานจนมาถึงยุคปลายนะครับและท่านก็มาเสียเมื่อตอนปีพศสองพันห้าร้อยสิบกว่าๆ ก็ต้องถือว่า ท่านเนี้ยอยู่กับหลวงพ่อเดิมตั้งแต่ช่วงแรกมาเลยนะครับตั้งแต่ช่วงแรกที่หลวงพ่อท่านสร้างวัตถุมงคล ใหม่ๆเลยทีเดียวนะครับแล้วแล้ววัตถุมงคลที่อยู่ที่บ้านนี้ มีเยอะมากนะครับมีเยอะและก็หลากหลายรุ่นตั้งแต่ รุ่นแรกๆจนมาถึงยุคกลางจนมาถึงยุคปลายอยู่ที่ท่านนี้เยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีดเล่มนี้ผมได้มาจากชาวบ้านหนองโพนะครับ ได้มาจากชาวบ้านหนองโพเก็บกันแบบบ้านๆใช้กันแบบบ้านๆนะครับมีดสาริกานะ เดี๋ยวเรามาดู ภาพถ่ายภาพนี้นะครับ ภาพถ่ายภาพนี้เป็นภาพถ่ายซีเปียนะครับเป็นภาพถ่ายซีเปีย ซีเปียก็คือสีของหมึกเนี่ยเขาจะออกสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยเนี่ย จะไม่ใช่ขาวดำซะทีเดียวนะครับ นี่ในลักษณะแบบนี้ นี่ นะครับ มีเรื่องเล่าว่า ในคราวที่ท่านได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูนิวาสธรรมธรรมขันธ์นะครับในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยนะครับ จากนายหลวง ท่านราชทาท่าน ได้มอบให้นะครับแต่ก็ หลวงพ่อเดิมท่านไม่ได้ไปรับด้วยตนเองนะครับแต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาไปรับมาด้วยความยินดีนะครับ ก็รับมาที่วัดนะครับพัดยศ แล้วในคราวนั้นหลวงพ่อเดิมท่านก็ได้สร้างภาพ ภาพถ่ายรุ่นแรกไว้ นะฮะเพื่อแจกในงานนี้ ภาพถ่ายนี้ก็เป็นภาพถ่ายนั่งหนังเสือนะครับ หนังเสือที่ท่านนั่งเนี่ย หลังจากที่ ท่านได้นั่งแล้วเนี่ย ก็เป็นหนังเสือที่มีประวัติว่า เสือตัวนี้เป็นเสือลายพาดกลอนขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ถูกนายพรานฆ่าตายเสือตัวนี้ไม่เคยไม่เคยมารบกวนชาวบ้านไม่เคยแล้วเขาก็หากินอยู่ในป่าแต่นายพรานต่างถิ่นไปฆ่าเขานะครับ อ่าไปฆ่าเขา นายพรานที่ท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะรู้จักกันดีว่าไอ้เฒ่าเนี่ยมันไม่ทำร้ายมันไม่ทำร้ายคนไม่ไม่มาก่อกวนคนนะครับ เวลาล่าสัตว์ได้เนี่ยก็ ชาวบ้านที่เป็นชาวบ้านท้องถิ่นก็จะแบ่งพวกซากสัตว์อะไรพวกนี้ให้กับไอ้เฒ่าเนี่ยได้กินอยู่เป็นประจำนะครับเวลาไปเจอกัน แต่พรานต่างถิ่นมานะครับไม่รู้ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องไอ้เฒ่านะเห็นตัวใหญ่ก็เลยยิงไอ้เฒ่าตาย นะครับแล้วตอนเช้าก็หามเข้ามา ในบ้านแล้วชาวบ้านเขาก็จำได้ว่าเป็นไอ้เฒ่านะครับ แล้วเขาก็บอกว่าไม่น่าไปทำร้ายมันเลยไม่น่าไปฆ่ามันนะครับเพราะว่าเสือตัวนี้เป็นเสือที่ไม่เคย มาก่อกวนคนนะครับนายพรานกลุ่มนี้ ก็ เลยนึกอยากจะทำบุญนะทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ ไอ้เฒ่านี่นะครับก็เลยแล่หนังแล่หนังแล้วก็ตากแดดนะฮะตากแดด แห้งแล้วก็นำมาถวายหลวงพ่อเดิมเพื่อให้หลวงพ่อเดิมนั่งนะให้หลวงพ่อเดิมนั่ง การที่หลวงพ่อเดิมได้นั่งอยู่บนหลังบนหนังเสือไอ้เฒ่านี้ก็จะได้แผ่บุญกุศลไปให้กับ ไอ้เฒ่าที่ตายไปแล้วด้วยนะครับพอหลวงพ่อเดิมท่านนั่งแต่หลวงพ่อเดิมท่านนั่งแล้วท่านก็ไม่ค่อยได้นั่งอะไรต่อนะครับหลังจากนั่งแล้วท่านก็ ได้แบ่งหนังเสือพวกนี้ให้กับบรรดาลูกศิษย์นะครับให้กับบรรดาลูกศิษย์หรือว่า หลวงพ่อท่านไปทำตะกรุดหนังเสือก็มีนะครับและหนังเสือที่หลวงพ่อเดิมนั่งเนี่ยก็ยังอยู่ที่ผมอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับชิ้นประมาณเท่าทัก จะใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับจะใหญ่กว่าฝ่ามือเนี่ยจะอยู่อยู่ที่ผมเป็นส่วนหัวนะเป็นส่วนหัวของไอ้เท่านี่แหละครับหนังเสือเนี่ยเนี่ยที่หลวงพ่อนั่งเนี่ยนะครับ อ่า ก็ ท่านได้มอบให้กับท่านนี้แหละเจ้าของเจ้าของภาพนี้แหละครับหนังเสือนั่นก็อยู่ที่ผมเนี่ยนะครับแล้วหลวงพ่อก็ท่านก็ลงลายมือจานไว้อธิษฐานจิตปลุกเสกไว้ให้อย่างดีนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของภาพนี้ถ่ายเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นปีเดียวกันกับที่เปิดใช้สนามบินดอนเมืองนะครับสนามบินดอนเมืองนี้ก็มีอายุเกินร้อยกว่าปีไปแล้วนะครับ ก็เป็นภาพถ่ายที่เกิดขึ้นในปีเดียวกันกับ สนามบินดอนเมืองนะ เนี่ยอายุร้อยกว่าปีนะครับภาพถ่ายจับกรอบเงินเป็นภาพอัดกรอบกระจกนะครับ จับกรอบเงินโบราณแบบนี้ นี่เห็นไหมครับจับกรอบเงินโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะเงินนี่ผุเลยนะครับความเก่าของเงินเนี่ยอายุร้อยกว่าปีเนี่ยผุเลย และถือว่าเป็นภาพที่สมบูรณ์มาก เป็นภาพที่สมบูรณ์ เห็นไหมครับ ยังมีความคมชัด นี่ นี่เราดูพวก กรอบกระจกโบราณโบราณแบบนี้นะครับ ภาพถ่ายหลวงพ่อเดิมเนี่ย มีความศักดิ์สิทธิ์ มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับทางด้านเมตตา ด้านด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีมหาอุด นะครับ ครบ ทุกอย่างเลยนะครับภาพถ่ายหลวงพ่อเดิมป้องกันพวกอัคคีภัยพวกโจรภัยอะไรพวกนี้นะครับ ภาพถ่ายหลวงพ่อเดิมนี่มีประสบการณ์มากเป็นที่เล่าขานกันมานานแล้ว แล้วก็มีราคาแพงพบเจอได้ยากโดยเฉพาะที่สมบูรณ์สมบูรณ์นั้นพบเจอได้ยาก และภาพถ่ายบานนี้ถือว่าเป็นภาพถ่ายที่มีความสมบูรณ์แล้วก็ สวยงามที่ไปที่มาชัดเจนด้วยนะครับ ก็เลยได้นำเอามาให้กับพี่น้องได้ชมธรรมชาติของ อ รูปถ่ายภาพถ่ายที่มีความเป็นไปเป็นมาจากตระกูลลูกศิษย์ ของหลวงพ่อนะครับ ภาพถ่ายซีเปียนะครับภาพถ่ายซีเปียหลวงพ่อเดิม ยังคมชัดนะครับถือว่าเป็นภาพถ่ายที่คมชัดนะครับ ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ เป็นภาพถ่ายภาพแรกของหลวงพ่อเลยนะครับภาพนี้ ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดก็แสดงว่าหลวงพ่อท่านก็มีอายุประมาณสัก ห้าสิบกว่าปีนะครับ ประมาณห้าสิบสี่ปีเนี่ยภาพเนี้ยหลวงพ่อมีอายุประมาณห้าสิบสี่ปีนะครับ เนี่ยอายุท่านห้าสิบสี่ปีดูหน้าตาห้าสิบสี่ปีของหลวงพ่อ หลวงพ่อตรากตำทำงานหนักนะฮะตรากตำทำงานหนัก อายุห้าสิบสี่ปีท่านก็ชราภาพพอสมควรนะครับ จะสังเกตว่าท่านนั่งตัวตรงนะหลังตรงนะครับจนท่านมีอายุมากแล้วลักษณะการนั่งหลังตรงนี้ก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของท่านอยู่นะ นะครับท่านเป็นพระรูปร่างสูงใหญ่มีสง่าราศีมีพลังจิตที่ ที่แกร่งกล้ามากนะครับ นี่ นี่คือวัตถุมงคลที่หายากที่สุดอีกชิ้นหนึ่งของหลวงพ่อนะ เอามาดูอีกชิ้นหนึ่ง เป็นเรียกว่า เป็นหนึ่งในเบญจภาคีเครื่องรางก็คือมีดหมอหลวงพ่อเดิมนี่แหละครับ นะฮะ เสด็จกรมหลวงก็ พก มีดหมอหลวงพ่อเดิมด้วยนะ นะครับ อันนี้เป็นการเก็บแบบบ้านๆนะเป็นการเก็บแบบบ้านๆเห็นไหมครับ มันจะแห้ง เขาไม่ได้เก็บไว้ดีถ้าเก็บไว้ดีเนี่ยสภาพจะไม่เป็นแบบนี้นะครับงาก็จะจะดูเอี่ยมกว่านี้แต่นี่ก็คือเก็บไว้ ในห้องพระและในบ้านเขาก็จะเป็นพวกสังกะสีอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีฝ้าไม่มีอะไรหรอกครับสังกะสีก็ร้อนๆอย่างนั้นแหละนะครับพอถึงหน้าหน้าหนาวก็หนาวพอถึงหน้าฝนก็ชื้นพอถึงหน้าร้อนก็ร้อนจัด มันทำให้ งาพวกนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านชื้น ผ่านกาลเวลามานานมากนะครับ เป็นมีดที่มีอายุต่ำกว่าปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบนะครับ อายุก็ประมาณสัก แปดสิบกว่าปีเกือบเก้าสิบปีประมาณนั้นเลยนะครับ นี่เป็นมีดยุคกลางนะครับอันนี้ถือว่าเป็นมีดยุคกลางเป็นมีดขนาดสามนิ้ว ขอโทษนะครับ เป็นมีดสาริกาขนาดสามนิ้วเล็กๆแต่ก็ดูง่ายสบายตา นะครับ เนี่ย เดี๋ยวซูมให้ดูพวกแหมใกล้ๆเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ความคลาสสิกของพวกแหมพวก ขอโทษนะครับ หัวลูกศรป้องอ้อยเส้นแหมแต่ละเส้นเนี่ย เนียบแล้วก็เงินเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ และพวกคราบฝุ่นคราบใครอะไรพวกนี้เกิดจากการวางทับถมนะครับ ฝุ่นขี้ธูปฝุ่นผงละอองอะไรต่างๆก็มาจับเต็มไปหมดนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้ล้างไม่ได้เช็ดไม่ได้ถูอะไรนะฮะเก็บไว้เป็น เป็นแบบนี้อันนี้ก็คือโดนพวก ความร้อนความชื้นผ่านกาลเวลามาประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปีนี่ก็ อยู่ในสภาพนี้ก็ถือว่าเป็นสภาพที่ คลาสสิกงดงามตามธรรมชาติของเขาแล้วนะครับ นี่ นี่ด้านในนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ การเก็บเก่าๆเนี่ย แทบไม่ได้ชักออกจากฝักเลยนะครับ ไม่ได้ถอดออกมาจากฝักเลย เนี่ยเป็นระยะเวลามา สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยความเก่าของงาความเก่าของโลหะนี่ดูง่ายสบายตานะ แบบเนี้ย แท้ สบายตานะครับ แท้สบายตาแบบนี้ มาดูธรรมชาติของมีด เนื่องจากว่าไม่ได้ไม่ได้ถอดออกจากฝักมาเป็นเวลานานเนี่ย สนิมสนมพวกนี้มันจะ เข้าไปจับอยู่ตามใบมีดเนี่ย หนาเลยทีเดียวนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ธรรมชาติของมีด เหล็กดีด้วยนะครับเหล็กแบบนี้เหล็กไม่เหล็กไม่เป็นสนิมนะครับแต่ว่าสนิม คำว่าไม่เป็นสนิมนี่ก็คือสนิมไม่สามารถเจาะเข้าไปในใบมีดได้แต่ว่าคราบสนิมอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ มันก็เกาะอยู่ตามผิวแต่ว่า ใบไม่ได้เป็นสนิมนะครับ นี่ไหมครับ มันจะเป็นผดพวกผดสนิมพวกนี้ ขึ้นเต็มเลย นี่อย่างนี้นะครับพวกผดสนิมอะไรพวกนี้ มันจะไม่ได้เจาะลึกเข้าไปในใบมีด เห็นไหมครับ มีดพวกนี้ราคาแพงมากนะครับราคาแพงมากโดยเฉพาะมีดพวก สาริกานี่นะ ราคาจะแพงมากเพราะว่าความเล็กความกระทัดรัดของเขาความหายากของเขานะครับ แล้วมีดเล่มนี้เป็นงานฝีมือของช่างสอนซึ่งถือว่าเป็นช่าง ของวัดหนองโพนะครับ ถือว่าเป็นช่างของวัดหนองโพเนี่ย นะครับ สวยงามมากเห็นไหมครับนี่ ก็ใบมีดเนี่ยสองใบมีดเนี่ยประมาณสัก เดี๋ยวผมจะให้ชมว่าใบมีดนี่ยาวประมาณเท่าไหร่ ใบมีดนี่นิ้วครึ่งนะครับใบมีดนิ้วครึ่งยาวรวมด้ามและฝักเนี่ยสามนิ้วพอดีนะครับเฉพาะใบนี้นิ้วครึ่ง นี่นะครับ งานช่างสอนนะครับงานช่างสอน เนี่ยมีดแบบนี้นะครับนานๆพบทีนานๆพบเล่มหนึ่งนะครับ เราไม่ได้พบได้ง่ายๆนะครับมีดพวกนี้ราคาหลักต้องบอกว่าหลักหลายแสนนะ นะครับหลักหลายแสน แล้วก็ความสมบูรณ์ของเขาเนี่ย เห็นไหมครับ นี่ความสมบูรณ์บริเวณกันมีด เดิมๆเลยนะครับมีดเล่มนี้เดิมๆเลย นี่ ดูง่ายสบายตามากนะครับมีดเล่มนี้ นี่ อ้าว ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นการรีวิวให้กับพี่น้องได้ชมกันแล้วกันนะครับ อ่า เป็นการรีวิวให้กับพี่น้องได้ชม สำหรับมีดที่มีความงดงามแบบนี้นะครับ พี่น้องครับ พี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมนะครับ ก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะฮะ ทำท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทักทายเข้ามา พี่น้องที่เข้ามาชมเป็นวิดีโอแรกนะครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอ สำหรับวันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกับผมวิดีโอหน้านะครับ ครับ สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।